โอเค
ต่อเลยครับมา
ขอบคุณครับ
จัดไป ไม่ใช่คนเมื่อวาน
ขอบคุณครับ
จ้ะโอเค ขอบคุณครับ โอ้มียาอมให้ด้วยขอบคุณครับ รักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลมหนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นห่วงน้องที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝุ่นชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาทุ่งขาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องเกลื่อนเกลือน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงหยอกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหั วใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา มันเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับนะฮะฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับขอบคุณมากคุณด้วยครับคุณแม่ครับ โอ้โหเสียงยังดีอยู่นะแม่นะ ขอบคุณครับ อ้าวพี่นัทมาด้วย พี่นัทได้บทนี้มาด้วยนะวันนี้ คิดถึงมากกอดที หลายคนจำได้นะครับพี่นัทไม่หมดหนี้ นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับโอเคครับ ค่อยๆเข้าไปค่อยๆครับ อืม โอเคครับผม ขอบคุณครับแม่ จ้ะ โอเคครับขอบคุณครับ อ่าโอเคครับผม โอเคครับมา อ่ามา โอเค โอเค แข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงครับมาลุงนางเรานางจ้ะ อาจัดไป โอ้สงสัยเสร็จอันเดียวกับคนเมื่อวานแน่เลย
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ